อยู่ทางบ้าน ได้รับมงกุฎส่งมอบมาต่อจากพี่น้องปีที่แล้ว ไม่รู้จะพูดได้ดีเท่าพี่น้องหรือเปล่า ก็1ปีที่ผ่านมา มีอะไรเกิดขึ้นดีๆมากมายกับต้อน เริ่มตั้งแต่ The Master ต้อนเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านน้อย เพราะต้องออกมาทำงานข้างนอกเยอะ แต่ต้อนก็ใช้ความเพียรพยายามที่จะสู้กับมัน แล้วก็ทำให้พวกเราไม่ผิดหวัง ในที่สุดต้อนก็ได้คว้า The Master มาให้พวกเรา นอกจากนี้ต้อนยังได้เล่นระเบิดเถิดเทิง ซึ่งก็ทำให้พวกเราต้องเกาะหน้าจอกันทุกวันอาทิตย์ ทำให้หายคิดถึงกันไปเยอะ และยังมีเล่ขายฝัน ซึ่งต้อนเองก็พลิกบทบาทมาอีก character หนึ่ง ซึ่งต้องควบคุมอารมณ์มาก แต่ต้อนก็ทำได้ดีมาก ดีมากๆจนทุกคนก็พูดถึงและชม และอันต่อไปก็จะมีหนังใหญ่ใช่ไหมชื่อเรื่อง
In Love ด้วยรักแต่อาจจะเปลี่ยนชื่อ
โอเค
อ่า
ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ต้อนก้าวไปสู่วงการบันเทิง ซึ่งพวกเราที่นี่ทุกคนและทางบ้านก็อดปลื้มใจและมีความสุขไปกับต้อนไม่ได้ แล้วกำลังใจ ที่พวกเรามีให้ต้อนหวังว่าต้อนคงจะรับรู้ถึงสิ่งนั้น ทุกกำลังใจที่ให้ไปเนี่ย อาจจะเป็นกำลังใจที่อยู่ณตรงนั้น เขาได้ตามต้อนไปทุกที่ แล้วเขาก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศส่งต่อไปให้คนที่ทางบ้านได้ดูทุกรอยยิ้มทุกความสุข คือกำลังใจของพวกเรา หวังว่ากำลังใจที่ต้อนได้ให้พวกเรา ในรอยยิ้มต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เราส่งกำลังใจกลับไปให้ต้อนด้วย ถือว่า เราทั้งคู่คอนเน็กกัน พี่ถือว่าอย่างนั้น แล้วก็ให้ความสุขซึ่งกันและกัน พี่ก็หวังว่าปีนี้ ปีต่อไปตั้งแต่พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งสำหรับต้อน ขอให้ต้อนมีความสุขมากๆ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอให้ อดทนหนักเอาเบาสู้ วงการบันเทิงมันไม่ง่าย แต่ว่าพี่รู้ว่าต้อนทำได้ทุกอย่าง ขอให้ต้อนมีสติ มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตและการทำงานตลอด เป็นที่รักของทุกคน ที่ได้พบเห็นต้อน แต่เป็นสุดที่รักของพวกเราตลอดไป
ขอบคุณครับ โอ้โห ซึ้งมาก
ตรงนี้แหละนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับพี่กี้ด้วยนะครับ สุดยอดขอบคุณมากเอาละ เอาพี่ต้น
จะกล่าวบ้างนะครับก็
เชิญนะ
เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เดิมคือ ก็พูดซึ้งๆไม่ค่อยเก่งนะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันออกมาเหมือนที่เราอยากจะให้มันเป็นนะแต่ว่าอยากจะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับที่มาร่วมกัน อยู่ตรงหน้าต้นในวันนี้นะครับรวมถึงคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็กำลังจะรอดูคลิปนะครับผมก็ฝากนะฮะมือคลิป <laughs> ทุกคนนะครับแล้วก็ ขอบคุณตากล้องนะครับที่เป็นศูนย์หน้านะฮะ ถ่ายรูปสวยๆนะครับไปฝากหลายๆคนที่ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับจากทางบ้านหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็อยากจะขอบคุณมากๆที่ติดตามตั้งแต่ออกจากบ้านมานะครับตั้งแต่เข้าบ้านเลยดีกว่าตั้งแต่ ผมเป็นใครก็ไม่รู้คนหนึ่งนะครับธรรมดาจนถึง ออกมาแล้วเนี่ย เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับเริ่มมีผลงานต่างๆมากขึ้นนะครับทุกอย่าง มันมาจาก ทุกๆคนนะครับ มันจะมาจากตัวตนเองไม่ได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดมันต้องเจอกับปัญหาอะไรเยอะแยะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ความเหนื่อยนะครับ บางทีก็มีท้อนะฮะก็ แต่ว่า ไม่คิดว่าวันนี้ จะมีกำลังใจที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ที่ได้มาครับก็มันรู้สึกตื้นตันมากแล้วก็ประทับใจมากนะครับมันไม่รู้จะพูดบรรยายยังไงนะครับก็เอาเป็นว่า ต้องสัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับเรื่องผลงานต้นก็จะทำเต็มที่ที่สุดนะครับจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอะไรก็ตามนะครับที่ทุกคนคอยให้กำลังใจมาตลอดนะครับแล้วก็อยากจะฝาก ขอบคุณนะครับทุกคำอวยพรนะครับตั้งแต่ ต้นมาที่เรารู้จักกันมานะครับ ขอบคุณทุกๆของขวัญนะครับอาจจะเป็นสิ่ง เล็กๆน้อยๆนะครับบางทีก็ยังเก็บไว้นะครับเป็นข้อความเล็กๆน้อยๆก็ได้อ่านก็เหมือนเป็นกำลังใจที่ทุกคนตั้งใจทำมานะครับก็อยากจะขอบคุณทุกอย่างนะครับก็ขอให้ คำอวยพรของทุกๆคนนะครับ ที่มอบให้กับต้นนะครับขอให้สะท้อน กลับไปนะครับให้กับทุกๆคนนะครับทั้งบ้านด้วยนะครับขอให้ มีความสุขมากๆนะครับปีใหม่ก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปนะครับเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆของต้นอีกวันหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่กับวันเกิดนะครับแต่ว่า ได้มา ทำบุญร่วมกับทุกคนนะครับได้มาฟังพระเทศน์ร่วมกันนะครับเหมือนเราได้มารับพรนะครับ วันดีๆร่วมกันก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ยังได้ช่วยบริจาคนะครับ มอบเงินนะครับช่วยชีวิตเด็กอีกนะครับก็ถือว่าวันนี้เราเป็นการทำบุญร่วมกันครั้งยิ่งใหญ่นะครับหลายๆคนด้วยวันนี้ก็ดีใจมากๆ ที่มาร่วมงานกันนะครับก็ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆก็เอาเป็นว่า ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับขอบคุณครับ
Vonthongchai นะครับ ทุกคนก็มี ความสุขก้อนใหญ่มาฝากให้กับ ตอน